Welcome to my channel สวัสดีเพื่อนเพื่อนๆทุกคนเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เน็ตไอดอลสาวลิซ่า blackpink ปรากฏตัวที่ แอล อี Palace ในปารีสเพื่อชมแฟชั่นเซลีน สิบแปด หนึ่ง Winter ยี่สิบสาม โดยลิซ่ามาในลุค all black สีดำที่ดูเก๋ไก๋และงดงามเช่นเคย มีผู้คนจำนวนมากมายมารอที่หน้างานเพื่อรอดูเธอ ซึ่งลิซ่ายังคงความน่ารักและเป็นกันเองกับแฟนคลับและผู้คนที่มาร่วมงาน โดยภาพของลิซ่าในมุมอิริยาบถต่างๆถูกแชร์ว่อนบนโซเชียลจนทำให้แฮชแท็กลิซ่า at เซลีนเลปาเลสติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยและเทรนด์ทวิตเตอร์ทั่วโลก